สวัสดีค่ะ นี่คือ The Bloom Podcast ที่จะมาไขทุกข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเรียน และจะมามอบความรู้ให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับมิวที่ The Bloom Podcast นะคะ ก็วันนี้เนี่ยมิวมีคำถามนะคะ อยากจะมาชวนทุกคนพูดคุยกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบการเรียนนะคะ ทุกคนเคยไหมคะ สมัยตอนที่เราเรียนเนี่ย มันก็จะมีบางวิชาที่เราชอบ แล้วก็บางวิชาที่เราไม่ชอบ ส่วนวิชาที่เราไม่ชอบเนี่ย เราก็ต้องทนทนเรียนมันให้จบนะคะ เพราะว่าหลักสูตรเขามันบังคับ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมคะ มันมีระบบการเรียนแบบนึงที่น่าสนใจมากๆ ที่มิวอยากจะนำมาพูดให้ทุกคนฟังในวันนี้ค่ะ คือระบบการเรียนแบบนี้เนี่ย คุณสามารถเลือกได้ด้วยว่าถ้าคุณไม่ชอบในวิชานี้คุณไม่จำเป็นต้องเรียน พอบอกอย่างนี้แล้วอยากรู้เลยใช่ไหมคะว่าเฮ้ยมันมีด้วยหรอหลักสูตรแบบนั้น มีค่ะ หลักสูตรนี้เนี่ยก็คือหลักสูตรของ British Curriculum นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมิวเนี่ยจะมาเล่าเป็นภาพรวมของหลักสูตร British ให้ฟังนะคะว่าเขาเนี่ยมี philosophy ยังไง แล้วระบบนี้เนี่ยมันเหมาะกับ character ของเด็กแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลักสูตรของ British นะคะ เขาจะมีความเชื่อที่เป็นแบบ idealistic ค่ะ คือพวกเขาเนี่ยจะมีอุดมการณ์ มีอุดมคติเป็นของตัวเองอย่างชัดเจน เขาเนี่ยเชื่อว่าเด็กที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องได้เรียนในสิ่งที่ตัวเอง born to be นั่นเองค่ะ และในส่วนของการแบ่งระดับชั้นที่อังกฤษนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงที่เรียกว่า key stage ค่ะ และก็จะเรียกแต่ละระดับเนี่ยเป็น year นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยเขาจะเรียกเป็น primary ค่ะ หรือก็คือช่วง year 1 ถึง year 6 ค่ะ ส่วนช่วงที่2เนี่ยเขาจะได้เป็น secondary นะคะ หรือก็คือช่วง year 7 ถึง year 11 หรืออีกชื่อนึงก็คือ IGCSE นั่นเอง ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยน้องๆก็จะเรียนเป็นแบบ general knowledge นะคะ เรียนเพียง 9 ถึง 11 วิชาค่ะ และในส่วนช่วงที่ 3 นะคะ ที่เรียกว่า sixth form หรือเรียกว่า A level นะคะ จะเป็นช่วง 2 ปีสุดท้ายก็คือ year 12 และ year 13 ตรงนี้เนี่ยจะเรียนเพียงแค่ 3-4 วิชาเท่านั้น มันจะเป็นวิชาที่เขาชอบและสนใจเท่านั้นค่ะ คือในส่วนของ A level เนี่ยที่วิชามันค่อยๆน้อยลงมันเป็นเพราะว่าระบบการเรียนของอังกฤษอะค่ะเขาค่อนข้างที่จะ specialist นะคะ เขาอะก็จะเริ่มให้น้องๆเริ่มค้นหาตัวเองว่าชอบอะไรอยากเป็นอะไรตั้งแต่ตอน year 8 กันเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าน้องๆคนไหนไม่รู้ล่ะว่าตัวเองเนี่ยชอบอะไรหรืออยากทำอะไรหรืออยากเป็นอะไร ตรงส่วนนี้นะคะ ทางหลักสูตรอังกฤษเนี่ยเขาก็เลยออกแบบชุดเครื่องมือตัวหนึ่งออกมา เพื่อช่วยน้องๆเนี่ยค้นหาตัวเองได้ง่ายขึ้น ชุด test นี้เขาเรียกว่า Career Test ค่ะ มันจะเป็นชุด test ทางด้านจิตวิทยานะคะ ที่วัดในเรื่องของบุคลิกภาพ ความสนใจแล้วก็ IQ ของน้องๆ มันจะเป็นเหมือน guideline นะคะ ซึ่งดูจากผลรวมทั้งหมดว่าน้องเนี่ยจะมีความสามารถที่จะเป็นอาชีพอะไรได้บ้างในอนาคตนั่นเอง แล้วก็จะช่วยยืนยันความชอบในด้านนั้นๆให้กับเราด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะมันยังช่วยให้เราเนี่ยสามารถ scope วิชาที่จะเลือกเรียนใน A level ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วง A level เนี่ยน้องๆจะเรียนน้อยลงเหลือเพียง 3-4 วิชาอย่างที่มิวได้พูดไปข้างต้นนั่นเอง ส่วนในระดับมหาวิทยาลัยของฝั่งอังกฤษเนี่ยจะเรียนเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น เพราะว่าตอนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยน้องๆจะต้องเลือกสาขาที่อยากจะเรียนเข้าไปเลย เช่นถ้าอยากเรียนคณะ Engineer จะต้องระบุไปเลยนะคะว่าจะเรียนสาขาอะไร เช่นอาจจะเรียนเป็น Mechanical Engineer เป็นต้นค่ะ จากการวางระบบแบบนี้นะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าทางฝั่งอังกฤษเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับทางด้านวิชาการและความเฉพาะเจาะจงมากๆ ดังนั้นเนี่ยเด็กที่จะเรียนในระบบอังกฤษแล้ว happy เนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้างรู้ตัวเองระดับหนึ่งว่าชอบอะไรนะคะ เพราะว่าเขาจะค่อนข้างเน้นให้เด็กหาตัวเองให้เจอว่ามีความ born to be ในด้านไหนนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นภาพรวมของหลักสูตร UK Curriculum ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการเรียนของอังกฤษเพิ่มเติมเนี่ย สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือพอฟังแล้วมีใครเริ่มอยากสนใจไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษกันบ้างไหมคะนะในตอนหน้านะคะ เดี๋ยวมิวจะแนะนำโรงเรียนที่น่าสนใจในประเทศอังกฤษให้ฟังกันค่ะ อย่าลืมทุกคนฝากติดตามในตอนหน้ากันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ติดตามและรับฟัง The Bloom Podcast ในวันนี้ สวัสดีค่ะ